เนี่ย ดูดิ หวยวันที่ 1 ตุลา ซื้อ 279 เนี่ย มันออก 379 เจ็บใจไหมล่ะ พลาดไปแต้มเดียว เลขท้าย 3 ตัวเนี่ย ไปที่ชอบที่ชอบนะ งวดหน้าว่ากันใหม่ ลาก่อน ลอตเตอรี่เอ้ย เอา หลับให้สบายนะ รู้ไหมเนี่ย 16 ตุลา มาใหม่นะ ไม่เอาเลยนะ เฉียดตัวเดียวเนี่ย เจ็บใจ อยู่ตรงนี้แหละ นี่ แหม จะได้หลับสบาย ทำใจอยู่ตั้งหลายวัน หอมไหม ดอกเนี้ย อย่าลืมนะ 16 ตุลา เลขท้าย 2 ตัวก็ยังดี นี่แหละ สุสานลอตเตอรี่ เอาค่อยว่ากันใหม่ อิทังเม ลอตเตอรีนัง โหนตุ หวยตโย อิทังเม ลอตเตอรีนัง โหนตุ หวยตโย สาธุ สาธุ สาธุ